สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถาอีกแล้วค่ะ และถาก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ Toyota Fortuner นะคะโฉมก่อนปัจจุบันนะคะ วันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งเป็นในส่วนของฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ พร้อมระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง ตามมาชมเลยค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของฟังก์ชันแรกนะคะ จะสามารถสั่งเปิดปิดได้ค่ะ จากด้านหน้านะคะ สั่งได้ทั้งเปิดและปิดเลยจากตำแหน่งตรงนี้นะคะจะหาลองเปิดให้ดู นี่ค่ะฝาท้ายนะคะก็เปิดขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ สายไฟนะคะจะเก็บเรียบร้อยสวยงามเลยนะคะ จากทีมช่างมืออาชีพของเราเลยนะคะ ได้งานเรียบร้อยแบบนี้เลยค่ะ และที่ด้านหลังค่ะสามารถสั่งปิดได้นะคะ จากตำแหน่งสวิตช์ตรงนี้ได้เลยนะคะนี่ค่ะ แบบนี้นะคะเดี๋ยวถาลองปิดให้ดู ฝาท้ายก็จะลงมานิ่มๆแบบนี้เลยนะคะ เราใช้เป็นตัวระบบกรดูดนะคะ ในส่วนของปุ่มเปิดเดิมด้านหลังนะคะ บีบแล้วปล่อยแบบนี้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องออกแรงดึงหรือว่าดันขึ้นให้หนักมือแล้วค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เป็นในส่วนของตัวรีโมทนะคะ เราใช้งานจากรีโมทเดิมของลูกค้าเลยนะคะ นี่ไม่มีการตัดต่อหรือว่าดัดแปลงใด ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวลองใช้งานนะคะ นี่ง่ายมากๆค่ะ กดไปที่ปุ่มปลดล็อกนะคะ3ครั้งเท่านั้นเอง สั่งได้ทั้งเปิดและปิดเลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นในส่วนของตัว kick sensor นะคะ หรือว่าระบบเซ็นเซอร์เท้าเตะนั่นเองค่ะ ลองเตะให้ดูนะคะ นี่แม่นยำมากๆเลยค่ะ สั่งได้ทั้งเตะเปิดเตะปิดเช่นกันนะคะ และที่ขาดไปไม่ได้ค่ะ ก็คือในส่วนของ safety นะคะ เป็นตัวระบบกันหนีบค่ะ เดี๋ยว test ให้ดูนะคะ นี่นะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะคะ มี safety แบบนี้ให้ด้วยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ใช้รถ Toyota Fortuner นะคะ ไม่ว่าจะโฉมก่อนปัจจุบันหรือว่าโฉมล่าสุดนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะที่ร้าน JSPRO นะคะ เรายินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ